สิ่งที่ไทยมีแต่ประเทศอื่นไม่มีในช่วงโควิด ตามใจจนเคยตัวในมีประเทศเดียวในโลกนี้ คือได้มีการพูดคุยกันในวงสนทนาในกลุ่มเพื่อนๆนะครับ กับเพื่อนที่เคยเรียนที่ต่างประเทศที่สเปน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักการทูต ตอนนี้เป็นเอกอัครราชทูตก็เยอะ เป็นเจ้าหน้าที่รัฐบาล เป็นหน่วยข่าวกรอง เป็นอาจารย์ นักวิชาการ นักธุรกิจ ทำให้รู้ว่าหลายๆประเทศนั้น ไม่มีสคบ ไม่มีโฆษกสคบแบบหมอทวีศิลป์ แล้วก็ไม่มีรองอธิ รองอธิบดีกรมสารนิเทศ คุณณัฐภานุที่แปลเป็นภาษาอังกฤษ ปิดท้ายทันทีที่แถลงข้อมูลรายวัน รวมทั้งให้ข้อมูลสถานการณ์ทั้งโลก ในภาพรวมให้คนไทยและสื่อต่างชาติรับทราบแบบเปิดเผยและก็ไม่ปิดบัง ความจริงพบว่าหลายๆประเทศนั้น ไม่ได้ดูแลคนของตัวเองที่ตกค้างในต่างประเทศ ไม่มีถุงยังชีพ ไม่มีการจัดเที่ยวบินพิเศษ ไปรับคนของตัวเองกลับโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เราพบว่าหลายๆประเทศนั้น ไม่มีการเยียวยาใดๆทั้งสิ้น ไม่มีเงินแม้แต่เซ็นเดียวโอนเข้าบัญชี หลายประเทศนั้นคนที่เจ็บป่วย ไม่มีโอกาสพบแพทย์ ไม่มียาใดๆให้ หลายประเทศหรือเกือบทุกประเทศ ไม่มีประมุขของประเทศคนใดเลยที่มอบถุงยังชีพหรือถุงพระราชทานให้กับชาวบ้านตามชุมชนต่างๆ รวมทั้งการพระราชทานอุปกรณ์ที่จำเป็นทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลต่างๆ หลายๆประเทศคิดเงินสำหรับผู้ที่กลับจากต่างประเทศและต้องถูกกักตัวกักกันตัว สิบสี่ วัน ไม่มีการให้ฟรีแถมที่พักกักกันตัวก็ ไม่ได้มีสภาพแบบโรงแรม สามถึงสี่ ดาวแบบไทย หลายประเทศไม่ได้มีโรงทานการแจกอาหารสิ่งของฟรีทั้งจากภาครัฐและเอกชนมากมายเหมือนกับบ้านเรา หลายประเทศผู้คนไม่ใส่ใจไม่เคร่งครัดต่อการป้องกันตนเอง ไม่มีการใส่แมสไม่มีเจลล้างมือในทุกจุด ไม่มีการตรวจสอบอุณหภูมิก่อนเข้าสถานที่ต่างๆ หลายประเทศผู้คนยังต้องกักตัวเองอุดอู้อยู่ในบ้านเกือบตลอดเวลาออกจากบ้านก็ไม่ได้ช่วงเวลาที่กำหนด หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์จำกัดระยะทางที่ออกจากบ้านไปซื้อของ และหลายๆประเทศเด็กๆก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับไปเรียนตามปกติเมื่อไหร่ อันนี้ก็นำมาเล่าสู่กันฟังครับ คนไทยเรานั้นโชคดีกว่าคนชาติอื่นมากมายมหาศาล แต่คนไทยเราก็เอาแต่บ่น ไม่ปลื้ม เอาแต่ด่าทอ ด่าว่าอยู่ตลอดเวลา ที่มาของบทความจาก คุณสุรพงษ์ ปัทมวิภาค ขอบคุณเจ้าของบทความที่สรุปได้อย่างละเอียดดี จะได้ให้คนที่ยังไม่ตระหนักรู้ ได้เข้าใจและมีความรักในประเทศไทย ประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในโลก